นะครับก็คำถามก็คือว่า เอ๊ะทำไมคนอื่นเนี่ยเขาคิดไม่เหมือนเรา แล้วก็มันอาจจะเกิดความขัดแย้งก็ได้ นะครับแล้วก็ที่ถามก็คือว่าก็สามีภรรยาบางทีมองเรื่องเดียวแล้วไม่เหมือนกันเนาะ ที่มันก็ขัดแย้งกัน จริงๆแล้วมันเกิดจากการที่เรามี มุมมองไม่เหมือนกันนะครับอันนี้สำคัญเลย คือมนุษย์มีมุมมองไม่เหมือนกันแน่นอนนะฮะซึ่งเกิดจากทัศนคติโลกทัศน์อะไรต่างๆนะฮะซึ่งเกิดจากประสบการณ์การเรียนรู้ตำแหน่งหน้าที่ นะฮะหรือแม้แต่ประสบการณ์ในการทำงานเนี่ยซึ่งมันไม่เหมือนกัน งั้นเรื่องนี้เราต้องเข้าใจสมมุติว่า เมื่อกี้ถามว่าสามีภรรยาคู่หนึ่งทำไมเขามองมักไม่เหมือนกันถ้าเรากลับไปดูแล้วจริงๆเนี่ยอาชีพเขาไม่เหมือนกันหรอกหน้าที่การงานก็ไม่เหมือนกันเช่นสมมติว่าสามีเนี่ยประสบการณ์เนี่ยเขาเป็นการทำงานจัดซื้อ แต่ ภรรยาเนี่ยเขาเป็นคนทำงานที่เขาเรียกว่าอาจจะใช้คำว่า customer service คือคือเขาต้องคอยดูแลลูกค้าคราวนี้เราก็ต้องเข้าใจโลกทัศน์ของคนทำงานจัดซื้อก่อนคนงานทำงานจัดซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนมาเสนอสินค้าเขา มาขอร้องมาอ้อนวอนมาเอาใจเขาอะนะครับจนเขาเกิดการคุ้นชินกับสิ่งเหล่านี้ในขณะที่ภรรยาทำงาน customer service เนี่ยเขาก็ต้องไปเอาใจคนอื่นเอาใจลูกค้านะครับคอยเสนอนู่นนี่นี่นั่นแต่อีกฝ่ายนึงเป็นคนรับตลอดอีกคนฝ่ายเป็นฝ่ายให้ตลอดเห็นไหมมันสวนทางกันโดยสิ้นเชิงอะเวลาเรามองเนี่ย สามีซึ่งทำงานจัดซื้อเขาก็จะมองสิ่งที่เขาจะได้รับ ในขณะที่ภรรยาก็จะมองว่าเอ้ยสิ่งนี้ฉันจะให้อะไรเห็นไหม มันสวนทางกันอะพอมันสวนทางกันปุ๊บเนี่ยมันเกิดความขัดแย้งแน่นอนเพราะงั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญก่อนเลยเราต้องอ่านมุมมองเขา ลึกไปถึงว่าทำไมเขามีมุมมองแบบนั้น เขามีทัศนคติโลกทัศน์ยังไงซึ่งเกิดจากประสบการณ์หน้าที่การงานการศึกษาอะไรต่างๆหรือครอบครัวต่างๆเนี่ยมันเกิดตรงนี้มาได้อย่างไรนะครับถ้าเราเข้าใจตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเขามีความคิดที่แตกต่าง หรือมุมมองที่แตกต่างไปจากเราเราจะเข้าใจว่าอ๋อมันเกิดจากตรงนี้เพราะอะไรพอคุณรู้สาเหตุเนี่ยนะฮะคุณก็มีวิธีแก้แหละนะฮะคุณอาจจะต้องใช้วิธีว่าอ่ะ จะทำยังไงให้มันวินวินทั้งคู่นะฮะอีกคนนึงรอว่าจะรับอะไรอีกคนนึงอยากจะให้อะไรแล้วตรงกลางมันคืออะไรนะฮะในสถานการณ์นั้นๆนะผมว่าเดี๋ยวคุณคิดออก นะครับแล้วก็ให้เกิดความพอใจทั้งสองฝั่งเนี่ยทำยังไงงั้นต้องเกิดจากความเข้าใจก่อนว่ามันมีความแตกต่างอยู่ตรงนั้นและสาเหตุมันคืออะไรก็ต้องลองไปใช้ดู